สวัสดีครับนักเรียน เราจะมาต่อจากหน่วยที่แล้ว หน่วยที่แล้วเราเรียนเรื่องของทัศนธาตุจุด ทีนี้เรามาดูทัศนธาตุตัวต่อไปก็คือเส้น เส้นเป็นทัศนธาตุที่ เราใช้กัน ตลอด ในงานทัศนศิลป์ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ เพราะเส้นเราจะใช้ในการ ร่างโครงสร้างหรือการลงน้ำหนัก ทุกอย่างล้วนใช้เส้นทั้งหมด เส้นเกิดจากอะไร เส้นเกิดจากการขูดขีดเขียน โดยการใช้ดินสอพู่กันหรือวัตถุ ที่มีความแข็งแหลม หรือปลายพู่กันอ่อนๆที่เราลากมามันก็ทำให้เกิดเป็นเส้น หรือสีที่ตัดกัน ก็จะทำให้เกิดเป็นเส้นได้ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ในการเรียนก่อน อันดับแรกเลย กระดาษ กระดาษ ดินสอ ดินสอ อี อี แล้วก็ ยางลบ เท่านี้แหละ หรือจะมีไม้บรรทัดด้วยก็ได้ อ่า หรือก็ถ้านักเรียนว่า อี อี มัน มีความเข้มเยอะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาเราร่างผิดพลาด มันก็จะลบยาก ฉะนั้นนักเรียนลองก็มีดินสอ เอช บี หรือ สอง บี อีกด้ามหนึ่งได้ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกันเกี่ยวกับเส้นก่อน เส้นในงานทัศนศิลป์มันจะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือเส้นตรง เส้นตรง เส้นตรงมันก็จะมีเป็นเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน อ่า นี่เส้นตรงแนวตั้งนะครับ อ่า เขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง เส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียง เส้นสลับฟันปลา อันนี้นะครับ เขาเรียกว่าเส้นตรง เส้นแต่ละเส้นก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกัน เส้นตรงแนวตั้งก็จะให้ความรู้สึกมั่นคง แข็งแรง เส้นนอนก็จะให้ความรู้สึก สงบราบเรียบ เส้นเฉียงก็ให้ความรู้สึก ไม่มั่นคง เพราะมันมีความรู้สึกว่าเหมือนมันจะล้ม ส่วนเส้นหยักก็จะให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว แหลมคม อันตราย น่ากลัว อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเส้นตรง ต่อไปอันที่สองคือเส้นโค้ง เส้นโค้งก็จะประกอบไปด้วย เส้นโค้ง โค้งขึ้น โค้งลง อะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ เส้นคลื่น พวกนี้ หรือแม้แต่เส้นขด อันนี้ล้วนมาจากเส้นโค้ง ความรู้สึกของเส้นมันก็จะมีเหมือนกันกับ เส้นตรง ส่วนใหญ่เส้นโค้งจะให้ความรู้สึก อ่อนโยน อ่อนไหว เคลื่อนไหว อย่างเส้นคลื่น หรือแม้แต่เส้นยุ่งเหยิง พวกนี้ ก็เป็นเส้นโค้งเช่นเดียวกัน ความรู้สึกก็เหมือนตามเส้นเลยครับ ยุ่งเหยิง ทีนี้เส้นที่เรา จะนำมาใช้ในงานทัศนศิลป์มันก็จะเป็นเส้นตรงกับเส้นโค้งสองเส้น ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้เส้นอันไหนลักษณะงานแบบไหน ทีนี้เราจะมาเรียนการใช้เส้นในการ ร่างภาพ แล้วก็ ลงน้ำหนักโดยการใช้เส้น คราวที่แล้วเราใช้จุดไปแล้ว จุดในการลงน้ำหนัก ทีนี้เรามาใช้เส้นบ้าง เส้นในการลงน้ำหนัก เรามาดู เส้นในการลงน้ำหนักก็คือการใช้เส้นในการ drawing เขาเรียกว่าการ drawing drawing ก็คือการ วาดเส้น อันดับแรก เราจะใช้การ drawing รูปทรงเรขาคณิต รูปทรงที่เรา เรียนกันมาก็คือที่การสร้างน้ำหนักที่มัน เห็นชัดเจนฝึกทักษะไปด้วยก็คือวงกลม วงกลมก็ จะประกอบไปด้วยเส้นโค้ง แต่การร่างเส้นมันก็ต้องใช้เส้นตรงเหมือนกันนะอันดับแรก เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนตอนที่เรา เรียนเรื่องจุด เราแบ่ง เป็นรูปกากบาทแบบนี้ โดยแบ่งให้สองเส้นมีความยาวเท่ากัน ถ้าใครไม่ถนัดใช้มือ มาสเตอร์อนุญาตให้ใช้ไม้บรรทัดได้ แล้วเราก็วัด ขนาดสองข้าง แบ่งครึ่งหนึ่งของเส้นนั้น แล้วก็ลากอีกเส้นหนึ่ง ให้อยู่ระหว่างกลาง แล้วเราก็แบ่ง ให้ มีขนาดเท่ากันทั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วลากจากจุดหนึ่งไปหาจุดหนึ่ง นี่นะครับ ลากเบาๆ ทำเหมือนเดิมเลยกับตอนที่เราเรียนรูปการใช้จุดเรื่องของการใช้จุดวิธีการลากวงกลม นักเรียนก็จะได้ แบบนี้ นะครับร่างคร่าวๆ ทีนี้ถ้าบอกว่าเราใช้เส้นตรงแหละในการร่างภาพ เส้นตรงแนวตั้งเส้นตรงแนวนอนเส้นเฉียงแล้วก็ปิดหัวมันซะ เหมือนเดิมเลยวิธีการร่างวงกลม ซึ่งอนุญาตใช้ไม้บรรทัดได้นะ เสร็จแล้วเราก็จะได้รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซ้อนกันสองรูป ย้ำนะครับจัตุรัสเท่านั้นถ้าไม่เป็นรูปทรง สี่เหลี่ยมจัตุรัสมันจะไม่เป็นวงกลมแล้วเราลากจากจุดนี้มาหาจุดนี้หรือจุดใดจุดหนึ่งไปหามุมของแต่ละฝั่ง โดยที่ไม่ให้มันเกิน ที่เราขีดปิดไว้ เนี่ยนะครับ เนี่ย อ่า นักเรียนก็ลากเส้นโค้ง ปึ๊บ นี่เราเริ่มใช้เส้นโค้งแล้ว ลากต่อเนื่องกันไปเลย ลากไปเลยนะครับไม่ต้อง อ่า ไม่ต้องไปกลัวว่า มันจะไม่โค้งเพราะว่า ถ้ามันไม่โค้งเดี๋ยวเราค่อยปรับทีหลัง เราก็ได้วงกลมแล้ว โค้งหรือยังสมมติว่าไม่โค้งปรับ ค่อยๆปรับไป ใช้ดินสอที่ลบง่ายๆก่อนก็ได้ครับ อ่า เสร็จแล้ว เรามาดูว่ามันกลมหรือยังถ้าตรงไหนไม่กลม เติม ตรงไหนโค้งน้อยไปหรือโค้ง มากไป ถ้าโค้งมากไปเราก็ตัดออกถ้าเราโค้งน้อยไปเราก็เพิ่มขึ้นโดยการให้มันอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ เนี่ยสี่เหลี่ยมนี้ อ่า ทีนี้นักเรียนพอได้วงกลมเสร็จแล้ว ถ้าเราร่างเบา เราก็ไม่จำเป็นต้องลบไอ้พวกนี้ออก เนี่ยพวกนี้เส้นพวกนี้ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิด เราร่างเข้ม เวลาเราลบมันก็จะเป็นรอยเส้นข้างในพวกนี้ ถ้าเราร่างเบาไม่ต้องลบออกเลย ทีนี้การลงน้ำหนัก เราก็มากำหนด แสงเงา ทีนี้เราก็มากำหนดแสงเงา โดยนักเรียนจะหารูปวงกลมที่เป็นแบบจากทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ที่เป็นหุ่นนิ่งวงกลมนักเรียนพิมพ์ข้อความหาใน Google หรือ หาใน Pinterest ก็ได้ที่เขาจะเป็นหุ่นนิ่งวงกลม อ่า สมมุติว่าแสงเหมือนเดิมครับแสงเข้าจากทางนี้ แสงเข้าจากทางนี้สมมติว่าแสงเข้าจากทางนี้ส่วนที่สว่างที่สุดก็จะเป็นส่วนนี้ ส่วนที่เข้มมันก็จะอยู่ฝั่งนี้ อ่า มาสเตอร์จะไม่ลบ พวกนี้ออกนะเพื่อให้นักเรียนดู ดูไปคร่าวๆดูเป็นตัวอย่างดูไปด้วย ทีนี้วิธีการลงน้ำหนักแสงเงาในเมื่อ วงกลมมันเป็นเส้นโค้งแสงเงาของมันก็จะเป็นเส้นโค้งเช่นกัน อ่าก็เป็นเส้นโค้ง เรา mark ไว้เป็นเส้นโค้งก็ได้หรือไม่จำเป็นต้อง mark ก็ได้ ทีนี้เราก็ใช้ดินสอ อี อี ที่มีความเข้มในการสร้างน้ำหนัก ก็ เริ่มลง ลงที่เราร่างไว้ก่อน ลงเส้นที่มันโค้ง ให้ลงไปส่วนที่อยู่ฝั่งที่เป็นเงานะครับฝั่งที่เป็นแสงนักเรียนปล่อยไว้เลยปล่อยไว้เพราะว่าส่วนที่เป็นแสงมันจะสว่างที่สุด อ่าเรามาดูวิธีการจับดินสอ ก็ดินสอ อี อี มันจะมีไส้ที่มันค่อนข้างยาว เห็นไหมครับ ยาว ซึ่งจริงๆแล้วมันก็น่าจะเหลาด้วย คัตเตอร์ แต่มาสเตอร์ เกรงว่ามันจะเป็นอันตรายกับนักเรียนนักเรียนก็ใช้กบเหลาเหมือนมาสเตอร์ก็ได้ แล้วก็เหลาให้มันเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ เป็นไส้ยาวๆ แล้วก็ใช้หน้าสัมผัส หน้าสัมผัสเนี่ยครับ ในการลงน้ำหนัก อ่ะเรามาดูขั้นตอนการลงน้ำหนักกัน อ่ะขั้นตอนที่หนึ่ง ลงน้ำหนักจากส่วนที่เป็นเงา ไปหาแสง โดยที่ ใช้ น้ำหนักมือแบบไม่ต้องแรงมาก เราก็เริ่มเขียน อ่าทีนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าเส้นที่ มาสเตอร์ลงน้ำหนักแสงเงามันจะเป็นเส้นโค้ง ตรงปลายมันจะเป็นเส้นโค้ง เนี่ยฮะ มันจะเป็นเส้นโค้ง มันจะไม่ใช่เส้นตรงแบบนี้ มันก็เป็นเส้นโค้ง นักเรียนทำต่อไปซ้ำไปเรื่อยๆ โดยให้เส้นที่ลงน้ำหนักมันสั้นลงเรื่อยๆ สั้นลงเรื่อยๆ โดยเขียนจาก ส่วนที่เป็นเงาขึ้นไป ให้มันสั้นลงเรื่อยๆ โอเคนะครับ อ่ะ เรามาต่อกัน สรุปนะครับ การลงน้ำหนักแสงเงาอย่างที่บอก วิธีการลงน้ำหนักแสงเงาที่มาสเตอร์ลงทีแรก มาสเตอร์จะลงด้วยน้ำหนักมือ เบาๆ ลงจากจุดจุดหนึ่งมาหาจุด หนึ่งโดยการใช้เส้นเฉียง โดยการให้หน้าสัมผัสดินสอ เป็นลักษณะ อย่างนี้นะครับ อ่า แล้ว เราก็ทับ จากเงาขึ้นไปเหมือนกัน โดยการทับไขว้กัน ด้วยน้ำหนักมือเท่าเดิม แต่ด้วยความที่ว่าเส้นมัน ทับต่อกันไปเรื่อยๆ มันจึงเกิดเป็นน้ำหนัก นึกออกใช่ไหมครับ เสร็จแล้ว ซึ่งจริงๆแล้ว นักเรียนก็สามารถใช้ปลายดินสอ พอเราใช้ด้านด้าน ตรงแท่งไส้ดินสอตรงด้านหนาของมัน มันจะทำให้ปลายดินสอมันจะแหลมขึ้น เราก็จะหมุนไปเรื่อยๆ แล้วปลายดินสอจะแหลมขึ้น ปลายดินสอที่แหลมๆนี่เราไว้ใช้ทำอะไร เราก็ใช้ไว้เก็บรายละเอียดพวกขอบ หรือเราต้องการที่จะเน้นส่วนไหน เราก็เก็บรายละเอียดเพิ่มไปเรื่อยๆ อ่า ทีนี้ นักเรียนสามารถเกลี่ยให้มันเข้ากันได้ อ่า เกลี่ยให้มันเข้ากัน ค่อยๆเกลี่ยให้มันเข้ากันอย่างนี้ได้ นักเรียนลองสังเกตว่าทำไมมาสเตอร์ถึงเว้นแสงไว้ตรงนี้ เพราะว่าวัตถุที่เป็นวงกลมถ้าแสงมันลอดผ่านเข้ามา มันสามารถ เนี่ยผ่านตรงโต๊ะแล้วมันก็จะอาจจะสะท้อนขึ้นมาโดนตรงนี้ได้ แต่ส่วนที่มันสัมผัสกับโต๊ะเลย ตรงนี้มันก็จะเข้ม ส่วนที่รับแสงเต็มๆมาสเตอร์ไม่ได้ตัดเส้นเลย ปล่อยบางๆ ปล่อยบางๆเลย ให้มัน เป็นแสง ถ้าเราตัดเส้นจนเข้มทั้งหมดมันจะทำให้ วงกลมมันเกิดความแข็ง เส้นนักเรียนก็ไปทำให้มันละเอียด นักเรียนมีเวลาค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะละเอียดเอง ซึ่งในคลิปนี้มาสเตอร์มีเวลาทำ ไม่เกิน ไม่เขาไม่เกินสิบห้านาที มาสเตอร์ก็พยายามทำให้เร็วที่สุดให้นักเรียนเข้าใจได้ง่ายที่สุด ส่วนเงาตกกระทบ อย่างที่บอกแสงเข้าจากทางขวาเงาตกกระทบมันก็ต้องเบี่ยงมาทางซ้าย ตรงนี้มันจะเข้มสุดเพราะว่าแสงไม่สามารถลอดผ่านเข้ามาได้เลย ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะค่อยจางกันจางไป เพราะว่าแสงมันเริ่ม ผ่านเข้ามาได้แล้ว นะครับสำหรับวันนี้ ก็ จบ คลิปเพียงเท่านี้ เอาไปฝึกกันเยอะๆทำกันเยอะๆ แล้วก็ค่อยๆทำเรามีเวลาทำเรา ค่อยๆทำใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆ ไม่สวยเราก็ทำใหม่ เราใช้ ไม่ต้องร้อยปอนด์หรอกครับ กระดาษ เอ สี่ ก็พอ เอาส่งทำนักเรียนทำแค่กระดาษ เอ สี่ แล้วก็ส่ง ถ่ายรูปส่งงานมาสเตอร์ มาเหมือนเดิม อ่า อุปกรณ์ ช่วงต้นคลิปนักเรียนไปย้อนดู สำหรับวันนี้มาสเตอร์ขอลาไปเพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ